สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับช่องนายเดี่ยวคนชิวชิว วันนี้นำเสนอเมนู หัวปลีผัดกะปิ เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบ และขั้นตอนในการทำกันเลยนะครับ นำหัวปลีหั่นชิ้นลงไปแช่ในน้ำที่เราผสมกับ น้ำมะนาวและเกลือนะครับ หมูสับ ต่อไปเราจะนำพริกจินดาแดง กระเทียม กะปิ มาโขลกรวมกันให้ละเอียดนะครับ นำน้ำเปล่าใส่ชามแล้วนำไปตั้งเตา รอให้น้ำเริ่มร้อนแล้วจึงนำหัวปลีลงไปทำการลวกนะครับ ใช้เวลาลวกสักหนึ่งนาทีแล้วตักขึ้นนำไปแช่น้ำเย็นนะครับ เพื่อที่จะทำให้หัวปลีเรา ขาว และดูสดน่าทานนะครับ แช่น้ำเย็นเอาไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทำการผสมซอสเอาไว้ก่อนนะครับ เพื่อจะได้สะดวกในการผัดนะครับ ผสมไว้ทีเดียวเลย เมื่อถึงเวลาผัดเราก็จะได้นำซอสที่เราผสมไว้ใส่ลงไปทีเดียวนะครับ จะได้ สะดวกและรวดเร็วในการผัดนะครับ ซอสของเราก็จะมีน้ำตาลทราย ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาว น้ำมันหอยนะครับ เดี๋ยวเรามาลงมือทำการผัดกันเลยนะครับ นำกระทะตั้งเตา แล้วใส่น้ำมันลงไปสักเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็จะทำการวนน้ำมันให้ทั่วกระทะก่อนนะครับ เมื่อเราวนน้ำมันทั่วกระทะแล้วขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหมูสับใส่ลงไปทำการผัดต่อนะครับ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆจนหมูสับของเราเริ่มสุกนะครับ ใครไม่ใส่หมูสับจะเปลี่ยนเป็นหมูสามชั้นก็ได้นะครับ หรือจะเป็นกุ้งก็ได้ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่ครั้งนี้ผมใช้เป็นหมูสับนะครับ นี่เมื่อเราผัดมาได้สักระยะหนึ่งแล้วนะครับ เนื้อหมูของเราก็เริ่มจะสุกแล้ว เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำพริกที่เราโขลกไว้ใส่ลงไปผัดต่อนะครับ พริกกระเทียมกะปิที่เราโขลกละเอียดพักเอาไว้นะครับ ใส่ลงไปผัดเลย ผัดไปเรื่อยๆเลยนะครับ ให้เครื่องแกงของเรามีความหอมนะครับ หอมกะปินะครับ ก็ทำการผัดไปเรื่อยๆ เมื่อเราผัดไปจนสุกเข้าที่ดีแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับ เราก็จะนำซอสที่เราผสมไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดนะครับ ให้เข้ากัน เมนูนี้ก็ทำไม่ได้ยากนะครับ ง่ายๆ ขั้นตอนการทำก็ไม่มีอะไรมาก เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำหัวปีนะครับ ที่เรานำไปลวกแล้วก็แช่น้ำเย็นไว้ใส่ลงไปนะครับ แล้วเดี๋ยวเราก็จะทำการผัดคลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันนะครับ สำหรับเมนูนี้ชอบก็กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้กับช่องนายเดี่ยวคนชิวๆด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงจะได้ไม่พลาดการติดตามนะครับ นี่เมื่อเราผัดมาจนได้ที่แล้วนะครับ ผัดหัวปีของเราก็จะเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดไฟกันเลย แล้วไปดูกันตอนตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานเตรียมเสิร์ฟกันเลยนะครับ กับเมนู หัวปลีผัดกะปิ กลิ่นหอมน่าทานมากเลยนะครับ หอมกะปิมาก เดี๋ยวเราก็จะตักใส่จานทั้งหมดนะครับ แล้วก็เตรียมนำไปเสิร์ฟได้เลย สำหรับเมนูนี้ ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับ ก็ติดตามช่องนายเดี่ยวคนชิวๆกันไปเรื่อยๆนะครับ ดูว่าเมนูหน้าเราจะมีเมนูอะไรมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ติดตามชมกันอีก แล้วพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ